สวัสดีครับ กับ Clash of Clans ผมปิดเสียงไว้ เพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน ไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะเกมนี้ วันนี้จะมาลองเล่นแม่มดให้ดูกัน ซุปเปอร์พ่อมด เอ้ย ซุปเปอร์แม่มด เราอย่าลืมส่งทหารให้เพื่อนใน clan ด้วยนะ เพราะเราเป็นคนดี โอเค ไม่นอนมาเหรอ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ลีกแล้วลีกเจน สำหรับผู้คนที่ ถ้วยถึง 5,000 นะ เราก็จะกลายเป็นลีกตำนาน ข้อดีของลีกเนี่ยก็คือ เราจะแบบหล่อเท่หล่อเท่อันดับแรก ข้อดีอันหนึ่งก็คือเวลาเราหาบ้านเนี่ย ไม่ต้องรอเลยเว้ย คือแบบ อิ่มๆอ่ะ เปิดไปก็คือแบบเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็คือแบบอิ่มๆแบบนั้นอ่ะ ถ้าคุณตีดีๆนะ คือทรัพยากรได้เยอะแน่นอน แล้วก็เวลาคนมาตีเราอ่ะ ของไม่หายด้วยเว้ย ทรัพยากรไม่หายเลย ถือว่าเป็นข้อดีมาก แต่ข้อเสียก็คือ <sighs> ข้อเสียคือว่านอน ไม่ใช่ ข้อเสียก็คือมันจะ จำกัดเวลาตีนะ ก็คือแบบวันหนึ่งเขาจะบังคับเราเลยเว้ย ว่าตีได้แค่6ครั้งอะไรอย่างนี้ ก็ต้องตีให้ครบ ถามว่าถ้าตีไม่ครบโดนอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ยังไม่ได้ลอง โอเค มาเริ่มตีกันว่าไม้แรก ไม่มีทหารแคนด้วยอะ ขอทหารไว้ต้นหน่อยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวจะให้ดูเลย นี่เห็นไหม ให้เลือกเซตทหารได้ พอกดตีปุ๊บก็ เลื่อนหาไป อันนี้ไม่ต้องหาเลย มาถึงปุ๊บเจอเลย เห็นปะครับ ทรัพยากรเยอะมาก แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะตีสู้ได้ไหม ด้วย <sighs> ไม่นอนจริงจังอะเนี่ย นอนก่อนไหมเนี่ยเรา โอเค ต้องบอกก่อนว่าลีกนี้คือเป็นลีกแบบ มนุษย์ต่างดาวอยู่กัน ดูดิ เห็นป่ะบ้านเราแค่14อ่ะ แต่บ้านเขา15แล้ว โอเค วิธีเล่นก็คือเราจะตัดข้างก่อนนะครับ ด้วยการซุปเปอร์แม่มด หลังจากนั้นเราก็ปล่อยคิงควีน ปู แล้วก็ลบ รถถังสั่นทน นี่นะ วางยาม่วงไปเลย มันติไป เรียบร้อย แค่นี้แหละ ง่ายปะ ปึ๊บ แล้วก็วางยาแช่แบบให้โดนหลายๆอย่าง แค่นั้นแหละ เคล็ดลับมีแค่นั้นแหละ ส่วนเจ๊ก็เจ๊วางไว้ตรงที่แบบคนเราไปไม่ถึง แค่นั้นเลย ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวอะ เจ๊เล่นคนเดียวเจ็บเจ็บ นั่นแหละครับ ก็จะประมาณนี้ นะฮะ ซูมๆหน่อย เห็นไหม นี่ดู skeleton ออกมา เอาตายหมดแล้ว นี่จะให้ดูนี่ skeleton ที่เรียกมาจากซุปเปอร์แม่มด ตัวใหญ่แบบ ไททันอะ คือไททันแล้วอะ ที่ด้วยตัวใหญ่กว่ากำแพง แต่ข้ามกำแพงไม่ได้นะ งงเหมือนกัน เรียบร้อย อย่างนี้ก็คือเราตีผ่านแล้ว เห็นไหม โคตรคุ้มอะครับ แต่เราได้ถ้วยมาแค่19อ้อ เป็นไง ง่ายๆใช่ไหมล่ะ ก็คือไม่ยากนะ ก็ตี2ที3ทีแจ๋วๆเลย อันดับต่อไปเราทำทหารไว้ให้คนในแคนแล้วกัน เมื่อกี้เห็นของนี่มาอยู่นะ ปลาหินใช่ไหม6ตัวมั้ง 5ตัว กับน้ำยาสายฟ้าฟาด โอเค นี่มันจะขึ้นให้ดูด้วยว่าเรา ตีไปเท่าไหร่ ป้องกันเท่าไหร่ อันนี้คือตอนนี้เราแต้มเราติดลบอยู่นะ เราตีไปได้74ถ้วย โดนเขามาตี 112 ก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่มาตีบ้านเราเนี่ย คือบ้านตันๆทั้งนั้นเลยอะดูดิ ทหารมันก็ตันกันหมดแล้วอะ เห็นปะ แต่เราคือแบบง่อยมาก ก็คือแบบ ถ้าเราอยากเล่นลีกเนี่ย บ้านเราต้องแข็ง ต้องแข็งเลยแหละ ไม่งั้นมันยาก โอเคมาตีกันอีกไหม อ้าว ชิปแล้วทุกคน ไม่มี โอ้โห ชิป เอาเรื่องจัดเลยจังหวะนี้ เอาไงดีวะเล่นแบบเราไม่มีอะไรลงเลย ปึ๊บปึ๊บ ถามว่าไอ้ที่บอกไม่มีอะไรลงคืออะไรคือมันเจ๊ไปด้วยแล้วกันปึ๊บ ทีมเราจะอ่อนมาก คือเราเอารถมาผิดอ่ะเห็นไหมมันเป็นใช้เป็นรถไฟแทน โอ้โอ้ อย่าแช่ไปเลยว่ะ เอ้าพยายามเป็นวานยาม่วงแทนครับทุกคนจบข่าวแล้ว มั่วจัดเลย แย่แล้วทุกคนรถเจาะกำแพงไม่เข้าอ่ะ อือหือ แช่ไปอีกอันหนึ่ง คือยาแช่เราหมดแล้วแต่วันนี้ คือเรายังเก็บเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยอะครับ นี่เห็นไหมรถเนี้ยปาปืนไฟมา มันทำลายกำแพงได้ก็จริงนะแต่แบบ อย่างที่คุณเห็นนะคือมันช้ามาก โอ้ยใกล้ๆได้เปอร์เซ็นต์แล้วโอ้ได้1%โดนดีจัดเลย โอ้เรียบร้อยปีนโอ้ปีนเกือบตาย อันนี้คือทรัพยากรผมเต็มแล้วนะแต่ผมก็ตีเฉย เฮ้ย รถเราตีบ้านเฉยเลย เราจะตีไหวเปล่า เพราะว่าโดนป้อมเป็นซียิงแล้ว โอ้โห โดนป้อมเป็นซียิงตีแตก ดูนะครับว่าไฟมันจะเผาบ้านแตกเปล่า เฮ้ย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  แรงจัดแรงจัดเอ้า เอาบ้านแตกบ้านแตกบ้านแตกไหม ผมเพิ่งเห็นเลือดป้อม ตอนแรกผมนึกว่าไอ้ที่มันจะหมดอะคือเลือดป้อมไม่เป็นเลือดกำแพง โอ้โหเห็นแล้วท้อใจ ดูช่างสองคนโอ้โหแข็งแกร่งมากไฟไหม้ก็ยังทำงานได้ ปกติปะ มีแต่แบบไฟไหม้คนหนีไอ้นี่ไฟไหม้ ส้ม ส้มบ้านสู้ ส้มบ้านสู้ไอ้เหี้ยโคตรโหด มันเป็นอัจฉริยะ คือแบบ โอ้โหช่างที่นี่ดีมาก น่าจ้างมาทำงานมากเลย รับประกันว่าขยันแน่นอน เราวางพลาดเยอะเลยตามเมื่อกี้ อย่างนี้คือเราตีครบแล้ว ก็คือจะไม่สามารถตีได้อีกแล้ว คือเป็นการบังคับเนาะ ประมาณนี้ ตีไปได้11ถ้วย ก็คือตีไป8ครั้ง เอ้ย6ครั้ง ได้ถ้วย85 เขาตีเราแค่4 4ป่ะ ตี6 เออ เขาตีเรา4 แต้มลดไป100กว่า สำหรับถ้วยนี้นะครับ ก็คือหลุดที่ 4,900 ก็คือถ้าต่ำกว่า 4,900 เนี่ยก็คือ bye bye ถ้วยนี้ เราก็จะไม่มีถ้วยสุดเทนี้แหละ ทำไมตอนทหารไม่ได้ เห็นปะก็คือมันจะลำบากอย่างนี้แหละ ซึ่งช่วงนี้ก็วอลลี่อยู่นะ ใครอยากมาเล่นกับผมก็เข้ามาได้ อยู่กับพี่ฟินิกซ์ที่จริงเขาไม่ได้ชื่อฟินิกซ์หรอกแต่ เรียกเขาอย่างนั้นแล้วกันเพราะพี่เขาอยากให้เรียกงั้นก็คุณฟินิกซ์พี่ฟินิกซ์แล้วกันนะ กับ clan Fairy Tail อนิเมะเรื่องโปรด สำหรับใครที่อยากเข้าก็เข้ามาได้เลย พร้อมรับพร้อมรับ ก็ เล่นเล่นแล้วกัน เข้ามาเล่นด้วยไม่ใช่ เข้าเฉยๆถ้าเข้ามาเล่น on ตลอดก็ไม่มีเตะหรอกเนาะ เอาทหารเลยอันนึง ดูส้มบอลลูนมาให้ โอเค วันนี้ก็แบบมาย้อนวันวานเฉยๆอยากเล่น ไม่ได้ทำคลิปลงเลยคลิปแรกแบบง่อยไปหน่อย ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะตีไป2คันแล้ว บ๊ายบาย